เราไม่ได้ ไปเป็น เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามขอให้เป็นลูก เดินตามรอยท่านเป็นแบบลูกศิษย์ที่มีครูแนะนำสั่งสอนย่อมรู้จากบาปจากบุญคุณโทษประเภทต่างๆปฏิบัติตนให้เป็นความดีงามตลอดไปความสวัสดีมงคลจะมีแก่พวกเราทั้งหลายจึงขอให้ท่านทั้งหลายจดจำเอาไว้ธรรมที่สอน โลกมานี้เป็นธรรมที่เป็นมหามงคลแก่โลกแล้วให้พากันจดกันจำไปบ้านไปเรือนนึกพุทโธธัมโมหรือสังโฆติดตัวไปเรื่อยไป วันนี้เรามาเสาะแสวงหาบุญตั้งแต่ออกจากบ้านมาพุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามติดหัวใจเรามาเท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้ามาโดยลำดับลำดามาอยู่นี่ก็นั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการฟังอรรถฟังธรรมกลับไปบ้านไปเรือนก็ให้นึกน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ติดหัวใจลงไป ซึ่งเท่ากันกับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดฝีก้าวของเรานั่นแหละให้พี่น้องทั้งหลายพากันจดจำเอานะ